เค
ตอนนี้อยากบอกพี่บอกน้องว่าบ่หันไปโซเลนั่งคุยกันอยู่ทงหน้า
<laughs>
<laughs> อยู่ข้างนี่แหละข้างๆต้นบักตาลนี่ไปคุยกันว่าโอ้เตาถ่านเฮาปีนี้ก็เป็นตะล่ำตะรวยอยู่ตัวละ
ห่วยใครอยู่เด้ครับแนว ธุรกิจสีดำเลยได้ข่อย <laughs> ข่อยบ่ได้สีเทาคือหมู่เด้
เขามีตั้งแต่ธุรกิจสีเทา
<laughs> ของข่อยสีดำเนาะ คักก็สีเทาอีก
<laughs> ดำคักดำแน่จนหน้าดำปื้อๆไม่ไงเอ่ย
<laughs> เป็นธุรกิจมืดครับพี่น้อง <laughs> ธุรกิจมืด
<laughs>
อยากพี่น้องได้เห็นนะครับผม
ส่งข่าวไปถึงพี่น้องอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศครับนี่คือบรรยากาศรายการเสียงลำยามบ่ายโดยขน้อยจังโกหนึ่ง
เต๋าบ้านนาครับผ
เป็นเพื่อนคู่ใจเมรัตนักเพลงโอ้ยจะเป็นพระกันดีใจหลายเนาะ
ม ดีใจหลายดีใจหลาย
เพราะว่ามีหลายๆคนถามมาโอ้ยเว้าแต่เรื่องแล้ววันที่หนึ่งแล้ววันที่หนึ่ง
ว่าจังไหนไอ้ <laughs> เว้าเรียงรางวัลที่หนึ่งบอก งวดว่างหันนี่ก็ไปรางวัลเลขท้าย2โตกับ20ใบ
แล้ววันที่หนึ่งเคยถือบอ
รางวัลที่หนึ่งนี่ก็เคยถือมาแล้วครับผม
มีหลักฐานบ่
มีหลักฐานครับผม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสิพอกันแน่นอนเมื่อนี้สิเอามาโชว์ช่วงต่อไป
อ้าว แน่นอนเลยนะครับผมเดี๋ยวสิเว้าเรื่องไอ้รางวัลที่หนึ่งให้ฟัง
อุ้ย
นะรางวัลที่หนึ่งนี่ของเป็นของผู้จัดการของจินตหรา พูนลาภเลยนะครับ
มีหลักฐานด้วย
มีหลักฐานพร้อมนะครับเพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบนะครับ6 ล้าน 6ล้านบาท
ว่างวดวันที่เท่าไหร่
งวดวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวสิแจ้งกับพี่น้องนะครับเพิ่นบ่เปิดเผยจักเทื่อเพิ่นซุ่มไว้ เพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งอีหลี
ก็เลยว่าไหนๆก็ได้เว้าเรื่องไอ้20ใบแล้วก็เลยเว้าแล้ววันที่หนึ่งไปเลยเนาะ
เพิ่นเป็นสายมูเพิ่นถือเลขดีดีนะครับผมผู้จัดการนะครั้บถือตั้ง6ล้านเนาะ
โอ ครับ แล้วก็ผู้ที่ฟังอยู่ทั้งบ้านตอนนี้ผู้ใดเคยถือรางวัลแน่กะแจ้งข่าวมานำเนาะ
ครับ
เอามาเพื่อ เอามา แบ่งปันหมู่พวกว่าเฮ็ดจังไดมันคือถือ
ครับผมแล้วก็สำหรับเต๋าบ้านนาครับสั่งสถิติขึ้นมาใหม่40งวดเลยไอ้ของข่อย
อู้ แม่ยังถือบ่
ว้าวบ่ถือสิตั้ง40งวดเลย
โอ้ย ไปเอาเงินอยู่ใส่บ่ซื้อขึ้นหลายคักหลายเนี่ย40งวดว่านี่แม่
งวด เอาเจ้าคิดว่าเหงางวดที่40นี่ผ่านมาว่าหันของข่อยอ่ะ
นั่น
ข่อยสร้างสถิติใหม่ ก็คือว่าบ่ไกลจักโต
โอ้โห
40งวดเต็มเต็มเลยครับพี่น้องครับนะครับ
ฝันกับฝันมาดิ
ฝันกับฝันครับผม
ว่าแม่นขับประทั่วประไทย
โอ้ยว่ามันคักแล้วครับ สรุปแล้วก็ไปทางเขาคือเก่า ไปอ่อนหลอดคือเก่า
ก็ต้องขอบคุณไปยังอันนั้นน้ำเนาะ
นะ ครับผม
ขอบคุณไปยังพี่น้องไอ้
ทางอำเภอเต่างอย
เตางอยโอ้ยของเพิ่นก็ยังมีบริการอยู่เด้อมีหลายๆคนถามมา
ทางอำเภอเต่างอย ครับผม
บอกว่าที่เป็นเสื้อผ้าหน้าแพร่ของฝากของตอนของเจ๊กุ้งเจ๊
แมนแมนแมน
อ๋อย
ครับหลายหลายนะครับ
คุณนายอ๋อยเจ๊กุ้งเนาะหลายอย่าง
พูดน่ะ ผ้าถุงงามๆแบบนี้ไอ้ผ้าถุง่งามๆนะครับอันนี้เป็นผ้าที่พี่น้องถ้าเกิดว่าไปเขาเกิดว่าไปทำบุญบ่
พี ไปทำบุญพญาเต่างอย
ไปไหว้พญาเต่างอย
ถามหาเจ๊กุ้งกับ
นะครับ
คุณนายอ๋อยเลย
ถามหาเจ๊กุ้งกับคุณนายอ๋อยเลย
บอกว่าช็อปบริการของเพิ่นอยู่ไสน้อ สิไปไอ้เอื้อเฟื้อเพิ่นว่าซั่นว่า
ไปร้านเจ๊กุ้งเลยนะครับ ไปหันบอกว่าร้านเจ๊กุ้งอยู่ไสมาจั่งซี้นะครับ ร้านเพิ่นใหญ่ๆ อยู่ร้านเดียวนะครับ เป็นร้านเสื้อผ้า
ไปถามไผก็ได้ ไอ้ถามผู้ใดผู้ใดก็สิซี้ไปทางเดียวเลย พุ้นเด้
<laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ร้านเพิ่นนะครับ เพิ่นมีของฝากหลายอย่าง
มีของฝากของต้อนของที่ระลึกที่มีคุณค่า
ครับผม
เพราะว่าแต่ซื้อไปรับไปแล้วก็เอาไปฝากพี่ต้อนน้อง
เออ
ได้บุญคักขนาด
ได้บุญ ผ้าแพรผ้าหยังเพิ่นหลายเด้อ้าย ผ้าพันคอผ้าหยังที่ต่อไปหน้าพันอยู่หรือว่าอิหยังนี่ คือว่าของเพิ่นมากมายหลายอย่าง
ทั้งของพื้นบ้านพื้นเมือง
ถ้าพี่น้องไปอยู่หั่นนะครับ ไปลองไปเลือกเบิ่งนะครับ ของถืกใจหลายนะครับ
ไหว้พญาเต่างอยได้บุญแล้วอาจจะได้เลขจักตัวสองตัวพร้อมเนาะ
<laughs> บ่ได้เด้ครับ คันบ่มีดวง
โอ้
อันนี้เราไปซื้อใบเดียวแหม ถืกแหม
ถูกรางวัลที่ 1 นี่บ่
ถืกรางวัลที่ 1 เลย
งวดวันที่เท่าไหร่ก็เหรอ
นี่เดี๋ยวเอาจั่งซี้ เดี๋ยวเพราะว่าเขาจำบ่ได้ เดี๋ยวให้แอดมินนะครับ ขึ้นหน้าจอให้เพิ่นเบิ่งเลย
โอ้
นะครับ ขึ้นเทิงหน้าจอให้เพิ่นเบิ่งเลยนี่ครับ ว่าสิแบบใด
ปั๊บ ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยว
ที่นี่
แจ้งวันที่เพิ่น
ผู้จัดการคุณจินตหรา พูนลาภ เพิ่นเว้าสู่เจ้าฟังน่ะ เพิ่นว่าใดก็เพิ่นฝันว่าใดจังใดไปได้เลขตัวนี้มา
ไอ้เลขไอ้ตัวใดครับ
เลขรางวัลที่ 1 นี่
เลขรางวัลที่ 1 นี่ก็คือกัน สิเป็นคล้ายๆ กันเลย
เพิ่นไปทำบุญเก้าวัด
ครับ เพิ่นไปทำบุญเก้าวัดนะครับ
แล้วก็หม่องหั้นเป็นพระพุทธรูปของไอ้หลวงปู่หยังก็
เพิ่นนับถือหลวงปู่โต
หลวงปู่โต
หลวงปู่โตครับ หลวงปู่โต
ชะแวบไปเห็น
เลข ไปเห็นเลขอยู่หลวงปู่โต
อุ้ย
เพิ่นก็เลยซื้อเลขนำหลวงปู่โต
พอซื้อปั๊บก็ถูกรางวัลที่ 1 พอถูกรางวัลที่ 1 เพิ่นก็เลยเฮ็ดเพลง
หลวงปู่โต
ถวาย เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นร่ำรวยเพราะเรื่องนี้ เพิ่นมีโชคเพราะเรื่องนี้เนาะ
ค่าใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์นะครับ เพิ่นเป็นคนจัดการเองใน MV หลวงปู่โต นะครับ ให้แล้วก็แต่ว่าขับร้องโดยจินตหรา พูนลาภ
นั่น
นะครับ บอกง่ายๆ ว่าเพิ่นก็เป็นผู้จัดการของพี่จินตหรา พูนลาภนั่นแหละ
เพิ่นถวายเสียง จินตหรา พูนลาภเป็นคนถวายเสียง แล้วก็ผู้จัดการจินตหรา พูนลาภก็เป็นคนถวายทุกสิ่งทุกอย่าง
ถูกต้อง
โอ้
นะครับ
ตอนถืกหวยนั่นเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะ
เพิ่นเว้าสู่ฟังครับ
เพิ่นฟังในทางวิทยุไลฟ์สดบ่
แม่นครับผม ทางไลฟ์สดครับ
โทรทัศน์เพิ่นไลฟ์สด ปั๊บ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  พอเธอออกมาตรงแค่นั้นล่ะ ผู้จัดการฮ้องกรี๊ด แล้วก็สลบไปเลย
ครับผม นั่นก็คือแบบในช่วงที่มันดีใจสุดขีด เอาอีหลี ผู้ใดสิบ่ดีใจเนาะ
สลบไปละบาดผู้เป็นแม่นี่ว่าลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
ถูกตั้ง 6 ล้านเนาะ รางวัลที่ 1 มันถูกทุกตัวแหม
โอ้โห
มันยากอยู่เด้เนาะพี่เนาะ
ครับ แล้วก็เต๋าบ้านนานี่คนหนึ่ง ไอ้มันสลับกันไหม
สลับกันครับนี่
สลับแบบใด
ว่าคือเลขหน้าตัวเดียวครับ
โอ้โห
เลขหน้านี่คือว่ามันผิดแค่เลขหน้าตัวเดียว คันซั่นก็ถืก แล้วเนี่ยเลขไอ้นายออมสินนี่ล่ะ
โอ้โห
เลขคุณออมสินอยู่จังหวัดเสลภูมินี่
งวดวันที่เท่าไหร่ก็คือตอนนั้น
งวด โอ้ย เดือนตุลา ผมจำได้แต่ว่าเดือนตุลา
ตอนนี้ได้เก็บผลงานนั้นไว้บ่
เก็บไว้อยู่ครับ เก็บไว้
โอเค เดี๋ยวสิโชว์ให้เบิ่ง
มีอยู่ครับ มีอยู่
เดี๋ยวสิโชว์วันที่แล้วก็โชว์ว่ามันสลับกันแบบใด
ครับ เดี๋ยวให้พี่น้องตรวจเบิ่ง 12 ล้านพุ้นเด้คันถืก
เลขตัวนี้เป็นเลขของเต๋าบ้านนาเลย
แม่นครับ โตหน้าตัวเดียวครับผม โอ้โห โตหน้า ถ้าถืกโตหน้าคือได้ 12 ล้าน <laughs> โอ้ ช่วงนี้เขาคือเว้าแต่เรื่องเงิน โอ้ บุญเรื่องคุณครับแต่เฮ้อ